หยุดถ่ายไปนานมาถ่ายกันต่อครับ ทางปูนหมดไปแล้วนะครับทางปูนหมดไปแล้วน่าจะประมาณ3กิโล4กิโลแล้ว
โอ้
ตอนนี้เป็นทางดินแล้ว ทางดิน ใครชอบลุยๆต้องแบบนี้เลย นี่ยังนึกไม่ออกนะครับถ้าฝนตกจะเป็นยังไง
นินทางก็มีน้ำตลอดนะเนี่ยน้ำซึมออกมาจากข้างทางอ่ะ
นี่ ก็ใช่ไง ทั้งดินทั้งหินเหมือนทางน้ำเลย
หินลอยหินลอย
ลองดูทางกันเผื่อใครอยากจะมา
นี่ไม่ต้องดูทะเลหมอกนะดูทะเลเมฆเลย
แต่ ใครอยากจะมาก็มานะครับไม่ต้องชวนผม ผมไม่เอาแล้ว ผมเชื่อแล้ว ตอนแรกครูใหญ่เขาบอกว่า ให้มาทางเชียงใหม่ นะอ้อมไปอ้อมเชียงใหม่เถอะ ผมว่ายังไงยังไงอ้อมทำไมเยอะแยะ เราเก่งเราขับได้ นี่ครับ ตอนนี้ร้องแล้วครับ กลับได้ไหม <laughs> ถอยกลับได้ไหม ฟังเสียง ขูดดูก็แล้วกันครับ แม่จริงๆเราไม่น่าไปสุโขทัยเลยนะพี่นะ เราไอ้พวกนั้นมานั่งด้วยนะ
เออ
แม่ง
ใช่
รู้
ร้องอ่ะ
กันไปเลย
พวกไหนอะพวกไหนมานั่งด้วย
ไอ้พวกไอ้ที่เตะบอลไง
อ๋อ
จริงต้องมี ต้องมีขอกลับ <laughs> ต้องมีขอกลับอ่ะ
ตอนนี้วิ่งมาได้ประมาณ14กิโลได้แล้วนะครับ จากทั้งหมด60กิโล สงสัยวันนี้ต้องนอน ที่นี่แล้วล่ะ <laughs> จากตอนแรกกะว่า มาเซอร์เวย์เสร็จจะเหลือเวลากลับไปเชียงใหม่ ท่าทางจะไม่ทันแล้ว
ลมเย็น
อืมเย็น
ยอดเขาแล้วมั้งเนี่ย
ยังมาถั่วมียอดที่สูงกว่านี้เยอะเลยถั่ว ใจเย็นๆ
คือทางไม่น่าตัดถนนได้เลยชันอย่างเดียวเลย
อืม ก็แมคโครขุดไต่ขุดขึ้นมาเรื่อยๆ
โอ้โห อะไรนะ
เอาแมคโครเล็กไต่ขุดขึ้นมาเรื่อยๆเหรอ
คงแมคโครใหญ่แหละพี่ก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อน่าจะ
แมคโครมันเดินได้อยู่แล้วอ่ะแค่มีน้ำมันให้มันอะ
อืม โอ้ ขึ้นมาตัดก็ไม่ตัดให้มันแบบ ไอ้นี่ไปเลย
ครับ วันหลังลองเอาโลตัสมาแทนแล้วกัน
อืม แมคโครทำไม่ดี ใช้บิ๊กซี
ชัวร์ไพ ชัวร์ไพอยู่
ชัวร์พายนะครับ
คือบ่อดินพี่ถั่ว
เซฟก่อน